กับการเป็นของสมนาคุณที่ทุกคน
ของสมน้ำหน้าคุณ
ของสมน้ำหน้าคุณ
แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างๆเธอนั้นมีเขาใช่ไหมล่ะ คนคนนั้นดูแลเธอดีหรือเปล่า ถ้าเธออย่างฉันก็ดีใจ แค่ตรงนี้ฉันไม่มีใคร
ไม่ได้ประสานทุกคนขึ้นคีย์สูงเฉย
ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
ไม่ได้ประสานทุกคนหนูขึ้นคีย์สูง ประสานไม่เป็นหูไม่ดี
ทุกคนภาษาอีสานหนูก็ไม่ค่อยถ่องเท่าไหร่นะ ม่วนๆ นำกันเด้อ
บุญบั้งไฟเดือนหก กลับบ้านเฮามาเอาบุญเดือนหก จุดบั้งไฟขอให้ฝนมันตก อ้อนวอนฟ้าขอให้ฝนมันตก ตกแฮงๆ ให้มันแตงเป็นหน่วย ตกอวยๆ ให้มันกล้วยเป็นหวี โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ Put your hands up โอ้ I say good, you say bye. Good bye. Good. Good. Put your hands up. Bye, bye, bye. Say อะไร Goodbye. หัวใจดวงนี้ไม่หลาบจ
มันโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอเขายอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจเจ้ากำเงินใส่เฝ้าคอยทำร้ายตัวเองตัวรักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด เมื่อโดนกรีดหัวใจแต่เธอแย่งไป ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจฉันก็รักจนจะเป็นจนจะตาย เธอไม่ต้อง
ผิดแล้ว
มาทำลายความรักเรา
งงอ่ะ
รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด เมื่อโดนกรีดหัวใจแต่เธอแย่งไป ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจฉันก็รักจนจะเป็นฉันจะตายเธอไม่ต้อง มาทำลายความรัก
ลืมอีกแล้ว
ให้ฉันรอฉันได้อะไร
อีกคน
ถ้าเธอยังรักและห่วงเขา มาจะมีความหวังที่ไหนฉันให้ฉันรอแล้วได้อะไรให้ทนรอเขามากไปไหม ชีวิตฉันจะเลยทำไงเธอเคยจะนึกถึงฉันบ้างไหม คนที่รอ
ฉันขอเองนะฉันขอเอง
โอ้ย
อุ้ยมันติดแบนปะวะ Let it go ติดแบนติดแบน Let it go คืออะไรอะติดแบนโอ้โอ้ ข้างหลังไม่เห็น Let it go Let it go I don't want it.
ผมสุดๆเธอ รู้ไหมว่าใจฉันอยากจะกอดเธอไว้ ได้รักเธอฉันก็พอใจอยากอยู่ใกล้นานๆให้เธอเป็นจักรวาลที่มีฉันอยู่ My heart is stuck on you รู้ตัวบ้างไหม ไม่หวังจะยืนตรงนั้นข้างในหัวใจ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจขอแค่นี้ไม่เคยจะหวังอะไร มากเกินไปกว่ารัก
เอาไป50,000เอาไป60,000นะหนู ตบกับไอพีให้ดู
ได้เลยค่ะแต่เบาๆนะตบกันเบา
ขาดอีก4,000ทุกคนเฮ้ยอยากเห็นเราตบกันนะจริงๆเราก็ตบกันทุกวันอยู่แล้วนั่นแหละแต่ว่า <laughs> แกบอกให้เขารู้ ถึงไม่ได้อยากตบกันแต่ว่า เร็วไอพี หมายถึงตบกัน เดี๋ยวไอพีคนเขา waiting for you พีเร็ว ตื่นแล้ว ไอพีมีคนบอกให้จุบมึง เร็วทำมาหากินไอ้น้อง
วันนี้หนูจะเช็ดหน้าให้ทุกคนดูแล้วกัน อุ้ยถ้าเช็ดหน้าคนหายนี่ <laughs> ร้องไห้นะ ร้องไห้นะ
คืออะไร
คนออกนี่รู้เลยนะ <laughs> ว่าทำไม น้องเปลี่ยนคนไลฟ์ต่อค่ะ <laughs> ว่าจะหนีหนูไหมเนี่ย มีคนไล่นอนแหละ ไม่เอา ก็ลองร้อนมันไม่งั้น
ไม่เอา
ทุกคนเนี่ยซินดี้คือเนี่ย จะมาประกาศตรงนี้เลย หนูอ่ะ มันจะมีที่แอร์ตกกับที่ข้างๆแอร์ที่แอร์ไม่ตก หนูก็แบบเป็นคนขี้ร้อนและนางบอกเป็นคนขี้หนาวหนูก็บอกเฮ้ยสลับเตียงไหมจะได้พอตอบว่าอะไรรู้ไหมคะ อ่ะไม่อ่ะกลัวผี
ไม่ตรงนี้มันชอบแยกกันตอนนอน
เดี๋ยวติดให้ เดี๋ยวจะติดให้ลุกขึ้นติดให้ทุกวันเลย
ไม่ ตอนเธอนอนเธอไม่ปลุกขึ้นไม่คือตื่นขึ้นมาผลักเตียงให้หรอกเนาะ
เดี๋ยวตื่นขึ้นมาปักเตียงให้เลย
เมื่อวานก็ทรมานอยู่คนเดียว
ทำไมอ่ะ
ก็มันไม่สบาย
เห็นเวลาเขาแบบเขาเผยความจริงแล้วเมื่อคือเขานอนหลังหนู ว้า หลุดเองอะ อย่าจับลูกเรา วาง วางไม่งี้กระโดดทับแน่คืนเนี้ย เร็วๆเนี่ยแล้วก็วันนั้นก็แบบเอาแท็บเล็ตมาทับลูกหนูอะไม่เห็นอะไรมันตัวอย่างใหญ่ตัวมันไม่ได้เล็กเลยอะ
ไม่เห็นปะ
แล้วก็ทับแล้วหนูก็หาอยู่แล้วเขาก็นั่งมองหาอะไรนะ แท็บเล็ตแน่ๆ
ก็ไม่เห็นปะอย่าใส่ร้ายกันดิ
ไม่ได้ใส่ร้ายค่ะและแหมมีการยิ้มแห้งให้ด้วย <laughs> อยู่นี่
ก็นึกว่าผ้า กันเปื้อน
อุ๊ยเดี๋ยวเหอะ ไม่ใช่ลูกอย่างนั้นทุกคน ลูกหนูคนเดียวไม่ใช่ลูกซินดี้หรอกนะ เอาอย่า เนี่ยทุกคนเขาทำลูกหนูอย่า เดี๋ยวขามันขาด เนี่ยแล้วเราก็ตีกันเลยเดี๋ยวข้างห้องก็แบบมาคอแหละอย่า ทุกคนเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะปล่อย ปล่อย
ไม่เล่นตลกมาก
แล้ว ปล่อย เดี๋ยวแขนขาเลยเล่นไม่บอบบางเลย
เล่นอะอะไรสักอย่าง
อย่าเดี๋ยวลูก อย่า แป๊บนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวหนูมาหนูโอ๊ยเป็นเหน็บอยู่ลุกไม่ได้ทุกคนช่วยหนูด้วย
Okay.
มาทายโย
หยุดเดี๋ยวทุกคนเอาเป็นเหน็บ
ไม่เตียงนี่ทายโยฟรี
ไอ ว่าหนูเป็นเหน็บช่วยด้วยไม่เอาอย่าเพิ่ง
นี่เห็นไหมเห็นไหม
เป็นเหน็บโอ๊ยเป็นเหน็บเจ็บอ่ะ
อันนี้ให้น้องให้น้อง
ซินดี้
หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
หยุมหัวมันสักทีดิ
พี่เจอช่วยหนูด้วย
เอ็นเนว่าเล่นน่ารักมากเป็นเด็กดีมากลูกไม่เหมือนใครบางคน
แป๊บนึงเขาบอกมัดจกให้น้อง
ทุกคนหนูลุกไม่ หนูว่าหนูเริ่มลุกได้แหละ ลุกไม่ได้
ไม่ขอมัด
อะทำไมมันต้องมาลุกไม่ได้ตอนนี้โอ้ยมันเหน็บ ทุกคน
นี่มัน เห็นตูดหมดเลย
เคยลุกโอ้ยทุกคนเห็นไหม เมื่อกี้เขาอยู่หัวหนู นี่นะคะน้องน่ารักไหม โอ้ ทุกคนหนูโดนแกล้งอะแล้วเวลาหนูเล่นกับลูกใช่ไหมจะมีคนคนหนึ่งล้อเข้ามา
รอยยิ้มและน้ำตาที่เราต้องผ่านเปรียบเหมือนลมหนาวและพายุก็คงไม่ต่าง